พี่เกล้าต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนนะฮะที่ว่าจะบอกเป็นเบื้องหลังไหมก็ไม่นะเพราะตอนนี้โดดเด่นพอๆกับพี่ใหม่แล้วฮะตอนนี้ต้อนรับพี่เกล้าคร
ใช่ค่ะ สั
บ
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
เออเมื่อสักครู่นี้ก็คือผลงานลูกสาวแม่เนาะ
ใช่ ปลื้มใจมากค่ะ รักร้าย เร็วๆนี้ทางช่องวันค่ะ
โอ้น่ารัก
เออโอ้ยโปรโมทให้ลูกดูสิ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวนะวันนี้เราใส่สีฟ้ามาตรงกันมันเป็นสีมงคลหรือไงฮะ
บังเอิญมาก หาชุดมาใส่ไม่ได้แล้วที่บ้าน
มันมันเป็น
หยิบมาอ้าวถูกโฉลกวันเดียวกันหมดเลย
นี่เห็นไหมนะคะ
จริง
เพราะว่าวันดีๆ แบบนี้แหละคุณผู้ชมที่เราต้องเอาพี่เกล้าเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะคะ คือไม่ได้จะเมาส์ซุบซิบข่าวในวงการบันเทิงอะไรนะคุณผู้ชม
วันนี้ไม่มาเมาส์ใครนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าที่สำคัญพี่เกล้าเนี่ยนะคะ
อ่า
มาในฐานะแม่งานในการค้นหานักแสดงหน้าใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ มันเป็นโปรเจกต์การกลับมาของ The Next One อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเมื่อเราเคยทำเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะ ปีนี้กลับมาอีกครั้งเป็น
ค่ะ
The Next One สองพันยี่สิบสาม ของเรา
อืม
มาพร้อมกับความแบบใหม่แบบสับ
อืม
อุ๊ยซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าทำให้น้องๆหลายคนแจ้งเกิดหมดเลยนะเยอะมากน้องบี
ใช่
ใช
เสถียรพ่งษ์มีใครอีกน้องนัทโอ้โหแล้วแต่ละเรื่องที่ได้เล่นน่ะ
สามหนุ่มสามมุมเนาะ ใช่
ค่ะ
ละครดีทั้งนั้นเลยอะ
ซีปรัฐกรนะคะ
โอ้น้องซ
อืม
ี
แต่คือต้องบอกนะว่าจริงๆอ่ะการเลือกนักแสดงจากคนที่แบบเหมือนมีแต่คนหน้าตาดีๆอยู่แล้วอ่ะพี่เก้า
อืม
ซึ่งถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยเออเขาก็หน้าตาดีหมดเลย
ค่ะ
แต่มันจะมีเกณฑ์หรือว่ามีสายตา
คุณจะให้ผมช่วยอะไรได้บ้าง
อืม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 
ของนักปั้นอ่ะยังไงตรงไหนที่รู้สึกว่าคนเนี้ยโดดเด่นคนเนี้ยโดดเด่นนะคะ
ผมปล่อยให้คนรู้จักหายตัวไปไม่ได้หรอกนะ
คืออย่างแรกเก้าพยายามมองดู character
หรือว่านายไม่ได้คิดกับเขาแค่คนรู้จัก
ที่ติดตัวเป็นตัวของเขาจริงๆ ว่า เอ๊ะมันเป็นแนวทางไหนที่แบบเขาจะออกมาดูดีที่สุดใน
คนทั้งคนนะคุณเทวราช
ค่ะ
ครับ
แบบที่เขาเป็น คือเป็น best version ของตัวเขาอะนะฮะ
อ๋อ
ที่เราอยากได้มาแล้วก็เอามามา
ค่ะ
grooming ทำ look แล้วก็มาให้เขาเรียกว่าอะไรอะบทละครสำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะเขาจะให้บทละครเขียนเพื่อให้เป็นตัว
เออไม่มีนะครับ
character เขาเลยโดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้มันก็ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับ
อืมอืมอืม
สำหรับ
ฉันเลี้ยง
ช่องวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เลี้ยงทำไมอ่ะ
อ
พี่พี่เก้าเองเป็นหนึ่งในคนที่คัดเลือกในครั้งที่แล้วด้วยถูกไหมฮะ
ืม
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็จะคัดเลือกแล้วก็เรียกว่าเป็นแม่งานใหญ่ด้วย
ใช่คราวนี้ก็คือได้รับการติดต่อมาให้มาทำเป็นโปรโมเตอร์โปรเจกต์ก็คือว่า
อือหือ
เราก็จะทำเป็นการทำการ scout หาพระเอกนางเอกให้
ทำไมมาช้าจัง ก็รถมันติดอะ
ค่ะ
กับช่องวันนะคะหน้าใหม่ทั้งหมดหกคนชายสามหญิงสาม
อ
อุ๊ย
ใช
บอก
ื
่
โควต้าเลยว่าสุดท้ายจะเหลือหกคนเท่านั้น
ม
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแล้วตอนนี้พอจะมีคนมาสมัครเยอะยังไง
ก็มีมาประมาณหนึ่งนะครับสมัครประมาณหนึ่งแล้วเราก็ออกไป scout หาตามมหาวิทยาลัยแล้วก็ตามโรงเรียนมาแล้วด้วยไปมาประมาณแบบเกือบสิบที่แล้วเหมือนกัน
โอ้
แม่ไปมาเอง
ไปมาเองด้วยตัวเอง
เหรอ
อุ้ยเป็นยังไงละลานตาไหม
หยิบด้วยตัวเองเหมือนแบบเหมือนช้อปปิ้งเลยจริงๆ
<laughs> เอาพูดเหมือนเดินในตลาดสด
ใช่แล้วคือไปหยิบหยิบหยิบเลยด้วยตัวเองเลือกเอง
ละลานตาไหมคะ เด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้
ก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นแปลกแปลกใหม่ซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ของทางช่องวันเพราะว่า
อืมอืม
ช่องวันของเราตอนนี้เรากำลังมองหาเคมีใหม่ๆอยู่ที่กำลังอยากได้ลองทำแบบใหม่ๆแล้วก็เลยได้โอกาสที่เออเราลองไปหาด้วยตัวเองเลยดีกว่าจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกเขาก็จะมีทีม scout แต่ว่าเราอยากดูด้วยตัวเองก็เลยขออนุญาตทางผู้ใหญ่ว่าเอ้ยก็ขอไปลงลงพื้นที่เองดูเองเลยดีกว่าแล้วก็ช่วยกับทีมงานทางช่องวันร่วมกันแล้วก็เจอใครก็ชอบก็เออหยิบมา
อ่า มีใครที่แบบว่าเดินผ่านแล้วอุ้ยพี่แก้วแล้วทำไมเป็นเดินผ่านหน้าพี่ไหม
แบบให้เข้าตาหน่อยอย่างเงี้ยเห
เออ
เดิน
รอ
เห็นแล้ว
วนบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออวนเอ๊ะนี่ใช่
เออมีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่ก้าวหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นของเราคือแต่ละโรงเรียนและแต่ละแต่ละมหาวิทยาลัยก็ให้ความร่วมมือแบบน่ารักมาก
อ่าฮะ
ก็มีห้องมีอะไรมีทำ casting กันอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย
ออก casting เลย
ใช่ทำ casting อย่างจริงจังเลย
หรอ
อุ้ยแปลว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรหรือเปล่าที่พี่เก้าอยากได้เป็นพิเศษ
คุณสมบัติขออายุอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้
อืมอืม
ค่ะ
ไม่เกินนี้แล้วก็เอ่อ
พวกเราก็เกินมานิดเดียวเองเนาะ
โอ้โหเยอะเหมือนกัน
อะไรนะฮะ
พวกหนูก็เกินนิดเดียวเอง
ใช่แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ <laughs> ค่ะ
character มันได้แล้วก็คิดว่า
โอเค โอเค
เราคิดว่ามีความอยากเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้ามีใจอยากจะมาทำเริ่มต้นแล้วมันก็จะดีเองอะฮะ
อ่า
โอ
อืมคือใจอ่ะมันต้องเหมือนกับว่าพอเรามองแล้วเรารู้ว่าเด็กคนนี้มีความตั้งใจจริงก่อน
้
ใช่คือถ้าของมาพร้อมแบบมีใจจะศึกษาเรียนรู้แล้วต่างๆแล้วที่เหลือมันเป็นหน้าที่ของเก้าในการ grooming และการ develop ต่างๆก็จะทำร่วมกันกับทางเก้าแล้วก็ทางช่องวันทำไปด้วยกัน
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงหาอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไม่ได้จบถูกนะ
ยังอยู่ในช่วง scout อยู่ค่ะยังไม่จบค่ะ
เออ
นี่
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่แบบเอาพี่พี่เก้าไม่ได้ไปโรงเรียนผมอะผมอยาก
เออ
ได
walk in เข้ามาเลยได้ปะ
ถ้าเขาอยาก้มาสมัครเองอ่ะ
หลังไมค์ได้เลยก็คือว่าทักมาทางช่องวันก็ได้หรือว่า ดี เอ็ม มาทาง ไอ จี เก้าก็ได้
ว้าวว้าวว้าว
อืมเผื่อว่าเราแบบไม่ได้ไปเห็นด้วยตัวเองแต่ว่าน้องๆรู้สึกว่าอุ้ยอยากมาโปรเจกต์นี้จังเลยพี่เก้าค่ะทีเนี้ยขอถามพี่เก้าในฐานะแบบนักปั้นนะอยากรู้จริงๆว่าอย่างการที่เราเฟ้นหานักแสดงที่พี่เก้าพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเคมีใหม่อยากรู้ว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยมันมีความต้องการแตกต่างกันยังไงสำหรับวงการบันเทิงอะ
ใช่ ใช่ คือสมัยก่อนอะเราจะรู้จักอย่างโมเดลลิ่งก็จะชอบไปมองหาตามหน้าบันไดสยามเคยได้ยิน
ครับ
เออตามห้าง
ใช่ไหมเออตามห้างเดินเดินอยู่เจออะไรอย่างเงี้ยต่างๆเออต่างๆมันก็จะเป็นแบบแบบนั้นใช่ไหมแต่สมัยเนี้ยเรารู้สึกว่าสมัยเนี้ยเด็กมีความสามารถมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นเรารู้สึกว่าถ้าเรามีพื้นที่หรือมีมีโอกาสเสิร์ฟเขาถึงที่ก็จะง่ายในการที่เข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มเป้าหมายโดยตรงใช่ไหมฮะแล้วก็เราจะได้ตัวเด็กที่ที่มีใจอยากจะทำมาจริงๆอย่างที่เราบอกแล้วเราก็จะได้ของของดีมาแล้วเป็นของใหม่ที่ไม่ใช่เป็นแบบ
อ่ะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ว่าเออเขาเป็นโมเดลลิ่งอยู่อยู่หลายโมเดลลิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเราอยากได้คนที่ค่อนข้างสดใหม่แล้วก็พร้อมจะเรียนรู้ไปกับเราเพราะว่าเพราะ
ค่ะ
อืม
บอกตรงๆว่าเก้าก็ต้องเคี่ยวในฐานะที่เราเป็นโปรโมเตอร์ด้วยเราก็ต้อง
อุ๊ย
ค่ะ
develop ด้วยเราถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่โดนก็คงไม่ปล่อยให้ผ่านง่ายๆเหมือนกันโปรเจกต์นี้
อ๋อเหรอแปลว่าหกคนสุดท้ายที่จะได้มานี่ต้องแบบว่ามีอะไรพิเศษจริง
โอ้ย
ใช่ค่ะก็ก็คิดว่าต้องต้องต้องมี
ๆสำคัญก็คือ
charisma ที่ไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยที่เราอยากได้มาใช่เป็นเคมีแบบใหม่แบบที่เราอยากหากันอยู่กับทางช่องวันนะฮะ
อืมอืมอืมเสน่ห์ต่างๆ แล้วที่บอกว่าจะ
ซึ่งบางทีอ่ะแป๊บนึงนะเข้าใจคำว่าเคมีเหมือนกันนะว่าบางทีถ้าให้พูดออกมาเป็นคำพูดเนาะพี่เก้า
ฮะ
มันยาก
มันอาจมันอาจจะพูดระบุไม่ได้
อืมอืม
ใช่ มันคือเหมือนแบบ charisma ออกมาบอกไม่ถูกเพราะโปรเจกต์เนี้ยเก้าไม่ไม่ได้ทำแค่แบบมาหาหาหาแล้วก็ได้เล่นละครแล้วจบไงแต่คืออันเนี้ยเก้ามาดูตั้งแต่ scout scout เสร็จก็คุยดูเรื่องเรื่องบทละครให้แล้วก็ดูเรื่องละครแล้วก็มีทางบริษัท Snap ยี่สิบห้าเป็น production ทำทำให้อีกซึ่งเป็นบริษัทรุ่น
โอ้
ค่ะ
ใหม่เขาก็จะมีแบบเคยทำละครจะทำช่องมาแล้วดังหลายเรื่องมากแล้วก็มีเก้ามาช่วยดูใช่ไหมฮะเด็กที่ได้ละครเสร็จก็จะเป็นเก้าดูแลด้วยอีกในการวาง look วางไทม์ไลน์ต่างๆการทำงานของเขาก็จะเป็นเก้าเป็นคนช่วยดูแลประคบประหงมไป
โอ้ ครับ อืม
อ
จนจบ
คือผมืเข้าใจถูกไหมว่าพี่เก้าเองเหมือนเป็น
ม
one stop service อะตอนเนี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือมีทุกอย่าง support อยู่แล้ว เพียงแต่คุณต้องเอาตัวตนที่แท้จริงออกมา
ใช่ทำทำโปรโมททำอะไรด้วยใช่ค่ะ
แล้วมันจะไปเข้ากับบทที่จะเขียนให้เข้ากับซีรีส์ด้วย
ใช่
คุณผู้ชมข่าวดีก็คือว่านี่ฮะพี่เก้ายอมขึ้นช่องทางติดต่อให้เราแล้วฮะ
ค่ะ
casting project one h d at gmail dot com ส่งมา
ค่ะ
ใช่
ที่นี่
ส่งมาที่ได้เลย
โอ้พี่เก้าครับหลายคนตอนนี้ดีใจที่ได้เจอพี่เก้าผ่านหน้าจอช่องวันของเรา
ค่ะ
แนะนำเขาแล้วก็เชิญชวนมาสมัครโปรเจกต์นี้หน่อย
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาสมัครกันที่ ที่แจ้งไว้นะคะว่า casting project dot one h d at gmail dot com นะคะเราก็เปิดรับน้องๆอยู่ทุกคนนะคะใครที่พร้อมที่จะโตไปกับเราก็ยินดีเลยค่ะ
เออ
นี่ The Next One สองพันยี่สิบสาม นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะน้องๆ ปัจจุบันนี้เชื่อเหลือเกินว่าคนมีความสามารถอะเยอะรอ
ใช่
ค่ะ
โอกาสดีๆ แบบนี้แล้วโอกาสนั้นมันมาถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยผ่านไปง่ายๆ
ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่เกล้ามากๆด้วยนะคะ
พี่ก้าวขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ